มาติดตามการแก้ปัญหาน้ำท่วมระยะยาวของรัฐบาลกันบ้างนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีนั้นก็เห็นชอบแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของกยน. 8 แผนงาน งบประมาณ 350,000 ล้านบาทค่ะ โดยเร่งรัดให้สรุปแผนงานทั้งหมดเสนอต่อกยอ.เพื่อนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.โดยที่ประชุมได้มีการพิจารณาเร่งรัดการจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแผนปฏิบัติการเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยระยะเร่งด่วนและแผนปฏิบัติการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำแบบบูรณาการและยั่งยืนในกรณีของลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยมีการแบ่งแผนงานไว้ 8 ด้านประกอบด้วย แผนงานฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าและระบบนิเวศซึ่งเป็นการฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำรองรับการดูดซับและชะลอน้ำรวมถึงการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำและมีการยกร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องอาทิพระราชบัญญัติป่าชุมชนและพระราชบัญญัติป่าไม้ให้มีการบังคับใช้อย่างเคร่งครัด แผนบริหารจัดการเขื่อนเก็บกักน้ำหลักนะคะและการจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำของประเทศประจำปีซึ่งเป็นการปรับปรุงระบบบริหารจัดการน้ำทั้งประเทศและเขื่อนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันปัญหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในแต่ละปี รวมไปถึงแผนงานฟื้นฟูและปรับปรุงประสิทธิภาพสิ่งปลูกสร้างเดิมซึ่งเป็นการปรับปรุงคันกั้นน้ำอาคารบังคับน้ำระบบระบายน้ำรวมถึงการขุดลอกคูคลองขจัดสิ่งกีดขวางเพื่อให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพ และยังมีแผนงานพัฒนาคลังข้อมูลระบบพยากรณ์และเตือนภัยโดยจะมีการจัดตั้งศูนย์คลังข้อมูลน้ำแห่งชาติเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยต่างๆให้เป็นเอกภาพและสร้างความเชื่อถือมีการสร้างแบบจำลองการพยากรณ์และระบบเตือนภัยระบบการสื่อสารข้อมูลการเตือนภัยจากน้ำโดยนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการทั้ง 8 ด้านและได้เร่งรัดให้ดำเนินการเพื่อสรุปแผนทั้งหมดเสนอเรื่องให้กับคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือกยอ.พิจารณาเพื่อวางกรอบงบประมาณและเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทันภายในสัปดาห์หน้า นายวิเชียรชวลิตเลขาธิการกยน.เปิดเผยภายหลังการประชุมว่าแผนทั้งหมด 8 ด้านมี 6 ด้านที่อยู่ในระยะเร่งด่วนและอีก 2 ด้านเป็นแผนระยะยาวคือแผนอนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำและการเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อกำหนดพื้นที่รองรับน้ำแก้มลิงหรือรวมไปถึงการทำฟลัดเวย์ โดยมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมรวมถึงดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่และสนับสนุนการประกอบอาชีพและรายได้ของประชาชนที่ขาดหายไปซึ่งทุกขั้นตอนจะต้องดำเนินการตามหลักกฎหมายเบื้องต้นคาดว่าจะใช้พื้นที่รองรับน้ำประมาณ 2 ล้านไร่โดยจะมีความชัดเจนประมาณเดือนมีนาคมนี้ ด้านนายอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาคณะกรรมการกยน.กล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้รับหลักการของแผนจัดการลุ่มน้ำและงบประมาณที่จะใช้ในการบริหารลุ่มน้ำแล้วจำนวน 350,000 ล้านบาทโดยในส่วนของลุ่มน้ำในภาคเหนือและภาคกลางพื้นที่ในกรุงเทพมหานครการทำฟลัดเวย์อ่างเก็บน้ำทั้งขนาดใหญ่และขนาดกลางและระบบการเตือนภัยจะใช้งบประมาณ 300,000 ล้านบาทส่วนอีก 50,000 ล้านบาทจะใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ลุ่มน้ำ 17 ลุ่มน้ำทั่วประเทศ